เปิดประสบการณ์ใหม่กับการออกกำลังกายที่จะมี เอ ไอ เป็นโค้ชส่วนตัวกับแหวนแห่งวัฒนกรรม CUDIS ในซีรีส์ที่ หก แหวนตัวนี้เนี่ยมีความเจ๋งแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรเจกต์นี้กันเลยครับ นี่เรียกว่าเป็นนวัตกรรมนะครับที่เรียกว่าผสมผสานนะครับ ระหว่างตัวที่เป็นแหวนจริงๆนะครับ สวมเข้าไปใช่ไหมมันมีความเท่นะครับ เพราะว่ามันเป็นไฮเทคโนโลยีด้วย แล้วก็ยังได้ความสวยจากดีไซน์ของตัวแหวนด้วยนะครับ และราคาเนี่ยไม่ได้แพงมากเลยนะ จะเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูแหวนทีละนิดกันเลยดีกว่านะครับ อ่ะ นี่ส่วนประกอบแรกนะครับ เราสามารถเลื่อนนะครับ ในหน้าเว็บเนี่ยเพื่อดูดีไซน์แล้วก็ตัวแหวนได้นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ มีชิปประมวลผลต่างๆเนี่ยที่สามารถส่งตรงนะครับ เข้าไปตรงสมาร์ทโฟนได้ ก็คือเราสามารถใช้เชื่อมต่อได้นะครับ ตัวแหวนเนี่ย เอ่อ เขาเรียกว่ามันเป็นอัจฉริยภาพนะครับ ในทางเรื่องของสุขภาพ เพราะว่ามันจะจับ เอ่อ ในเรื่องของการเดิน การวิ่ง การเต้นของหัวใจนะครับ แล้วมันก็จะมวลภาพรวมออกมาครับ มันก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ หรือว่าตัวจับเซ็นเซอร์ต่างๆ ภายในแหวนนะ แต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเชื่อมกับโลกบล็อกเชนใช่ไหม มันก็ต้องมีรางวัลหรือมีความพิเศษนะครับ ก็คือในส่วนของการที่เราได้รับรางวัลนะครับ ในการที่เราออกกำลังกายตามเป้าหมายเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเราจะได้รับนะครับ ในส่วนของตัวโค้ชนะครับ ที่จะดูแลเราเนี่ย พร้อมทั้งรางวัลนะครับ ในแต่ละวันในขณะที่เราเนี่ยก้าวเดินหรือออกกำลังกายตามที่เขาเนี่ยมีภารกิจมาให้กับเรานะครับ แล้วก็รับคำแนะนำนะครับ ด้านสุขภาพบุคคลทุกวันนะครับ จากโค้ช เอ ไอ ของเรา แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยใช้ใช้งานได้นานถึง เจ็ด วันเลยนะครับ ชาร์จด้วยตัวแท่นแม่เหล็ก แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยทำจากเซรามิกนะครับ แล้วก็ไทเทเนียม พร้อมสำหรับทุกโอกาสนะครับ ก็เรียกว่ามีความคงทนอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นเซรามิกบวกกับไทเทเนียมนะครับ มันก็มีความแข็งแรงยืดหยุ่น ครั้งแรกนะครับ ประเภทในนี้เนี่ยบน chain ที่เรียกว่าเป็น chain ที่ร้อนแรงนะครับสำหรับ Solana Chain นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเหรียญเนี่ยก็ยังสามารถที่จะเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับนะครับในเรื่องของสุขภาพติดตาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ อันนี้จะเป็นรายละเอียด แต่ว่าเขาก็บอกว่าพร้อมสวมใส่นะครับ อุปกรณ์พร้อมรางวัลแบบ passive นะ โอ้โห เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยว่าตัวแหวนเนี่ย สมมติว่าต่อไปเนี่ยเขาอาจจะนำเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยไปเชื่อมต่ออย่างเช่น อาจจะเป็นแบบระบบของ เอ็น เอฟ ที ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นแบบ โปรแกรมเกี่ยวกับการวิ่งใช่ไหมครับ แล้วก็จะเอินออกมาอะไรแบบนี้ครับ มันก็ใช้ตัวแหวนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรับสัญญาณแล้วก็จับชีพจรต่างๆ พร้อมโค้ช เอ ไอ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จะดูแลเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวแหวนเนี่ยมีอายุได้นานนะครับถึง เจ็ด วันเลยนะ แล้วก็ยังมีระบบนะครับกันน้ำพร้อมกับบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง ด้วยนะ ก็คือระดับกันเนี่ยก็อยู่ที่ ไอ พี นะครับ หกสิบแปด ส่วนตัวเครื่องเนี่ยเป็นเซรามิกอ่าตรงนี้นะครับเป็นเซรามิกนะ แล้วก็โครงสร้างภายในตรงนี้นะครับเป็นไทเทเนียมสีดำนะครับ ขาวที่หมุนได้อ่าน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็มีแชทนะครับ จี พี ที บวกเทรนเนอร์ส่วนตัวเป็นระดับท็อปที่คัดสรรมาเท่ากับโค้ช เอ ไอ ส่วนตัวนะครับ ของ CUDIS นะครับอ่าแล้วนี่คือหน้าตาของ เอ ไอ ครับ ก็จำลองขึ้นมานะครับ เรียกว่ามีความน่าสนใจมากๆเลยนะ ออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนแปลงนะครับ ทุกด้านของสุขภาพของคุณนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติต่างๆนะครับ สามารถติดตามในส่วนของอัปเดตสุขภาพตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีแผนผังนะครับข้อมูล biotic นะที่เราสามารถดูได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การ burn แคลอรี่ต่างๆ ในแต่ละวันมีการสัดส่วนการวิ่งการเดินเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระบบสะสมแต้มนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีระบบสะสมต่างๆนะครับ เพื่อนำไปแลกพวก reward หรืออะไรต่างๆนะครับ ที่เขาเนี่ยได้มีการจัดขึ้นหรือร่วมกับ ในส่วนของ partner อื่นๆนะครับผม ระบบรางวัลเนี่ยจะช่วยให้คุณเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการดูแลสุขภาพครับ รับคะแนนจากการบรรลุเป้าหมายด้านสุขภาพ และรับรางวัลนะครับ พิเศษมีส่วนร่วมและรับรางวัลอื่นๆ เมื่อมีสุขภาพที่ดีขึ้นครับ เมื่อเราดูแลตัวเองได้ดีครับ สุขภาพดีแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับผลตอบแทนอย่างอื่นกลับมาครับ และนี่เป็นส่วนหนึ่งครับที่เขาเนี่ยจะมีการร่วมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น partner ต่างๆ ที่ทางตัวแหวนเนี่ยได้มีการ collab กันนะ บอกได้เลยครับว่าโปรเจกต์ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจมากเลยนะ ใครอยากเป็นเจ้าของแหวนเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปซื้อได้เลยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเปิดขายอยู่ เราสามารถติดตาม Twitter นะครับ ข่าวสารต่างๆ นี่ครับ อันนี้เป็นรูปแบบแหวนนะ เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวรายละเอียดหรือข่าวสารเนี่ยเราอัปเดตจากในนี้ได้นะครับ ในส่วนของการซื้อแหวนเนี่ยก็ให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกระเป๋าก่อนนะครับ จะเป็น Pandora หรือ Sol ก็ได้นะ ส่วนแอดเนี่ยเชื่อมกระเป๋าเนี่ยเป็น Pandora ครับ เราก็ให้ทำการกดเชื่อมต่อครับ เลือกกระเป๋า Pandora แล้วก็ทำการเชื่อมเพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำการเชื่อมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็มาที่ในส่วนของการที่เราเนี่ยจะซื้อแหวนนะครับ มันจะใช้โซโลนาทั้งหมด หนึ่งจุดห้า โซโลนาครับ ถ้าอ้างอิงราคาเนี่ย ณ ตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาทหรือ เจ็ดพัน นะครับ ตีกลมๆก็ประมาณสัก เจ็ดพัน นะ ซึ่งถ้าเกิดเรากดซื้อนะครับ เราก็กด Approve แล้วก็กดใส่นะครับ แล้วก็กด Approve แบบนี้ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแอดมีไม่พอนะครับ ก็คือต้องมี หนึ่งจุดห้า นะครับ เราก็กดสามารถซื้อได้เลยสำหรับใครนะครับที่ต้องการซื้อเนี่ยแอดบอกเลยนะครับว่าน่าสนใจมากๆเลย ซึ่งแอดเนี่ยก็จะทำการแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวแอดเนี่ยจะแปะลิงก์แล้วเกิดใครสนใจตัวแหวนเนี่ยก็ให้มาจับจองกันได้เลยนะ ต้องบอกเขาว่าตัวแหวนเนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าโปรเจกต์ในอนาคตเนี่ยถ้าสมมติว่ามีการวิ่งรับ reward หรือเขามีการ collab หรือว่าทำภารกิจอื่นๆนะครับที่ทำให้เราได้รับ reward กลับมาหรือมีการจับนะครับเซ็นเซอร์โดยการใช้อุปกรณ์ตัวแหวนตัวนี้เนี่ยเป็นสื่อกลางนะครับ มันก็จะทำให้ความน่าสนใจของมันเนี่ยสูงมากเลยนะครับ แต่ว่าถามว่าตอนนี้น่าสนใจไหมก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่ไม่ควรพลาดเลยนะเออเราควรจะมีนะครับสำหรับเทคโนโลยีแหวนแห่งอนาคตนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับแล้วก็ไม่อยากพลาดสำหรับตัวแหวนตัวนี้ครับก็สามารถทำการจับจองซื้อได้เพียงแค่ หนึ่งจุดห้า โซลเท่านั้นเองโอเคครับประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถเข้ามาซื้อกันได้เลยสวัสดีครับ